ข่าวดีคลังแจ้งแล้ว เปิดไทม์ไลน์แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ในวันที่ 25-30 กันยายนนี้ จ่ายตามเลขบัตรประชาชน เช็คเลยใครได้เงินวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังระบุว่า การแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้กับกลุ่มเปราะบางได้แก่ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้พิการ รวมจำนวน 14.5 ล้านคน โดยกำหนดโอนเงินในวันที่ 25-30 กันยายน 67 สำหรับไทม์ไลน์การจ่ายเงินโครงการดิจิทัล 10,000 บาท รัฐจะเริ่มทยอยจ่ายเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้กับกลุ่มผู้พิการ และกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการตามเลขลงท้ายบัตรประชาชนดังนี้ วันที่ 25 กันยายน 2567 กรมบัญชีกลางโอนเข้าบัญชีผู้พิการทุกคนจำนวน 2.6 ล้านคน และโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 วันที่ 26 กันยายน 2567 โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่บัตรประชาชนลงท้ายเลข 1 2 3 วันที่ 27 กันยายน 2567 โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่บัตรประชาชนลงท้ายเลข 4 5 6 7 วันที่ 30 กันยายน 2567 โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่บัตรประชาชนลงท้ายเลข 8 9 ซึ่งขณะนี้มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ 13.5 ล้านคน พบว่ามีจำนวนผู้ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วราว 11 ล้านคน และยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนกว่า 2 ล้านคน สำหรับช่องทางในการผูกบัญชีพร้อมเพย์นี้ สามารถทำได้โดย 3 ช่องทางดังนี้ 1. ไปติดต่อกับสาขาธนาคารที่มีบัญชีไว้ 2. ทำผ่านตู้ ATM 3. ทำผ่านโมบายแบงกิ้ง ดังนั้นขอให้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสิทธิได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ไปทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้เร็วที่สุด เพื่อให้ท่านสามารถรับเงินได้ทันตามที่กำหนด แต่ถ้าไม่ทันท่านจะต้องรอรับเงินในรอบถัดไป แต่ช้าสุดจะต้องไม่เกินสิ้นปีนี้ ไม่เช่นนั้นเงินจะถูกโอนกลับเข้าคืนรัฐ